สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางของวันพฤหัสจากวันที่ 10 เดือน 4 เดือนเมษายน 2568จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจะสวัสดีทาง FC ใหม่และ FC เก่าด้วยจ้าสำหรับผลฮานอยมัดรวมวันที่ 9จ้าเลขเด่น 4 กับ 9 กันเด่น 1ผลน้อยรอบแรกจะน้อยเฉพาะกิจของเฮา198 93สำหรับน้อยเฉพาะกิจบน98เนาะ98จับคู่พลาดไปจ้าโอ้โห91เนาะ91ก็ผิดตำแหน่งเนาะจ้าหลักร้อยหลักสิบเด่น9รุด9มาจากสำหรับเฉพาะกิจบนจ้าล่าง93จับคู่เข่าตรงๆตัวเน้นเต็มเต็มเด่น9วิรุธ9มาจากน้อยเฉพาะกิจเกือบเด้งบนล่างจ้าสำหรับน้อยพิเศษจ้า273ล่างหา1สำหรับน้อยพิเศษหา1เข้าตัวกับ1หาชุดกันจ้าตัวเน้นเต็มเต็มสำหรับน้อยรอบปกติ159โอ้โห1หาตัวเดิมผิดตำแหน่งเนาะมาหลักร้อยหลักสิบจ้ะสำหรับหาเก้าจับคู่พลาดไปจ้ะเมื่อนี้ไปบ่ถึงหาเก้าเนาะเขาเด่น9รุด9จ้ะสำหรับชุดเด่นของเฮาน้อยรอบปกติจ้าล่าง60นี่พลาดไปโอ้ของเฮามี90เข้ามา60เนาะกับหัวสำหรับน้อยรอบ VIP จะ18730พลาดไปสำหรับสุด3ตัวของเฮาน้อยรอบปกติเสียดไปแต้มเดียวแนวทางของแอดจอยวางให้อยู่ที่149สำหรับน้อยรอบปกติเข้ามา159จ้ะ1มีตำแหน่งเดียวกันหลักร้อย4กับ5จ้ะโอ้โหแต้มเดียว9ตำแหน่งเดียวกันเลยหลักหน่วยสำหรับสุด3ตัวนี่ถือว่าเสียดปี๊ดเลยเนาะเสียดคักอีหลีตัวเน้นเต็มๆเลยเนาะเกือบแตก3ตัวตรงๆตัวนี้สำหรับหน่วยรอบปกติของเฮาจะจับคู่เสียดไปสำหรับ5น้อยมัดรวบของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจ้ะแนวทางของเฮาจับคู่เข้า2หน่วยหน่วยเฉพาะกิจกับหน่วยพิเศษจ้ามื้อนี้มาตามกันต่อจากกับฮานอยมัดรวมของวันที่10จ้าสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่11เนาะแนวทางปิดหรือบ่อันนี้ถ้าพี่น้อง FC จะได้มีข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์บอกแอดจอยได้เนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาเนาะวันที่11เนาะจ้ะถ้าผลออกอะลงให้ตามปกติถ้าผลบอกอะอาจสิปิดไปเนาะจ้ะรอลุ้นกันอีกทีคือ มื้อแนวทางออกผลเลยเนาะพี่น้อง FC ท่านใดมีข้อมูลดีๆก็สามารถบอกแอดจอยได้เนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาวันที่ 11 วันศุกร์เนาะจ้ะแต่คิดว่าน่าสิออกผลอยู่เนาะเพราะว่าวันที่ 11 นี่คือเป็นวันศุกร์เนาะจ้ะแต่วันที่ 14 นี่ถือว่าเป็นวันจันทร์นี่อันนี้ผลบ่น่าสิออกเนาะ ถ้าพี่น้อง FC จะได้มีข้อมูลดีๆก็บอกเราสู่กันฟังได้จ้ะ สำหรับฮานอยมัดรวมจะเลขเด่นมื้อนี้เด่น 5 กับ 8จ้ะ สำหรับเด่น8วิ่งรูด8 8 3สำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้อาจจะขอการเบิ้ล44โอ้สำหรับ44มื้อนี้คำนวณได้เบิ้ลแค่44เองแต่ว่า4นี่ชนกันกับเลข เด่นชุดกันฮานอยมัดรวมพอดี กันเด่น4มี46 47 48แล้วก็49จ้า3ตัวบน854 594อันนี้94เนาะ บ่แม่นเลข1ด้วยจ้ะเลข9 594 476คู่สุดท้ายจะ085จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งโต้เน้นกันก่อนจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจ้า โต้เน้น854กับ594 47จ้า49เบิ้ล44 80 8 1 5 8กับ59จ้า สำหรับฮานอยมัดรวมมื้อนี้เด่น5กับบริจับ54เด่น4กับบริจับ45เนาะมื้อนี้ขามเลขพี่น้อง4554สำหรับแนวทางฮานอยของเฮามัดรวมก็คือตามนี้เลยจ้ะสำหรับมัดรวมแอดจอยให้4น้อยเฉพาะกิจถึง VIP จ้ะหรือว่าพี่น้อง FC มักอยู่ในฮานอยรอบใดก็จดไว้แค่ไว้ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจ้ะบ่มีตัวมักตัวชอบก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้ะถ้าพี่น้อง FC ท่านใดบ่มักมัดรวมก็คือมีแยกน้อยให้รับชมจ้าสำหรับฮานอยแอดจอยลงให้2สูตรจะพิจารณาเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้ะมื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละค่ะเนาะสำหรับแนวทางของเฮาจะถูกๆแนวทางจ้ะก็ให้ พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางกับแอดจอยสูดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า